วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลแล้วพี่น้องเนาะมาพอมาพบกันอีกครั้งหนึ่งคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับมื้อนี้แล้วพี่น้องท่ามกลางบรรยากาศแจ่มแจ้งแจ้งแจ้งเนี่ย แจ่มแจ้งนะครับมื้อนี้โอ้ยบ่มีขี้ฝ้าเลยยังว่าตอนบ่ายมานี่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับตอนเช้าๆนี่คือทำท่าฝนตกอยู่นะบางเช้าๆหาเที่ยงบางหามาสี่ห้าโมงห้าโมงเช้านะครับก็ทำท่าผิวๆอยู่ฝนแต่แต่ว่าเย็นแบบที่นี่ก็หายไปละนะครับอ่าแจ้งแล้วสำหรับ <coughs> มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อามื้อนี้ก็นำแนวทางตัวเลขตัวเบอร์นะครับมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะคือเก่าเหมือนเดิมนะครับได้เวลาพอประมาณซ้ำนี้ นะครับไก่สิคำแน่บ่ไก่สิคำแน่นี่แหละ <laughs> นะครับอ่าก็แอดมินก็หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกครั้งนึงสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะนำแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับซึ่งเขาติดต่อกันสองงวดจนซ้อนพี่น้องนะเขาตรงๆเต็มๆนะครับ อ่าเขาตรงๆเต็มสองงวดซ้อนๆที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดมันเดือนวันที่สิบหกกันยายนเนาะหลุดนะครับ อ่ามาเบิ่งรุ่นมารุ่นงวดนี้นะสิเป็นจังได <coughs> มางวดเบิ่งมารุ่นงวดนี้จะเป็นจังไดกับมาเบิ่งกันแล้วกันนะครับมาเบิ่งข้อมูลเก่าซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คำเตือนนะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ เอานี่ก็คือคำเตือนนะพี่น้องเนาะนะครับเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ <coughs> มาเบิ่งข้อมูลเก่านะครับข้อมูลก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นมีสองใบนะครับ อันนี้คือใบที่สองนะเบิ่งใบแรกก่อนพี่น้องนะครับใบที่ยังไม่ทันได้คัดนะครับ อ่าเป็นชุดบนฟ้านะครับชุดบนก่อนโอ้คือบ่เคียงแต่ละพี่น้อง <laughs> นะครับเอากะตามนี้นะพี่น้องเราเห็นยีดอกที่เนาะบ่เคียงก็ได้นะครับอ่ะ เนี่ยเพิ่นให้มาชุดที่แรกกะวิ่งบนศูนย์กับสอง นะครับอ่าหลักร้อยหนึ่งสามเก้านะครับ อ่าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สองสามสองนะครับห้าสองแล้วก็สี่สอง มันมาออกสี่หกล่างพี่น้องนะครับกันสองสองลุดไปพี่น้องซ้ำงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะนี่คือใบที่สองเลยพี่น้องเด้อ ใบที่สองก็ให้มาตัวเก่านะเพียงแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่ม ชุดล่างเขามานะพี่น้องเพิ่มชุดล่างเขามาแล้วก็เลขฝันเพิ่นนะครับ ลุดนะครับงวดนี้มันออกทางหน้าหมดนะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องบ้านออกอยู่ทางหน้าล่ะอันนี้ อันนี้ก็สามศูนย์สามศูนย์แปดบ่เหรอเลข เลขท้ายสองตัวเห็นไหมหรือเป็นเจ็ดศูนย์สามหรือประมาณนี้อ่ะก็ เนี่ยเนี่ย มองมาพี่น้องหลุดไปนะครับ เอากับบ่เพียงพี่น้องเนาะหลุดไปก็หลุดไปตัวเนาะมันหลุดก็หลุดก็ อ่ะ หลุดไปก็บ่เพียงพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับ งวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนะครับอ่า อ่า เอาไปสักก่อนพี่น้อง <laughs> มันหลาย มันหลายอ่านโพดนะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาวันนี้เข้ามาแล้วกะคือบอกคือบ้าพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ หนึ่งต่อคอ หกแปด วิ่งบน วันนี้มาครบสุดพี่น้องนะครับแต่ว่าเลขอ่า อันผมผมบ่ได้มาให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็สิหลายตัวเกินไป เลขอ่า เลขกันเลขกัดเลขอย่างไรเลขเลขเอ่อ เลขเลขดับนะพี่น้องครับ บ่แม่นบ่เลขดับเลขที่ว่าถ้าถ้ามาศูนย์จะมีหยังบ้างถ้ามีหน้าหนึ่งสิมาหยังนะ เพิ่นมีหลายสูตรนะครับอาจารย์สิงห์ก็ได้ เพิ่นมีหลายสูตรเพิ่นได้อยากได้สูตรน้ำเพิ่นนะครับไปไปเป็นแนวทางกะ เอากะ ตามเพิ่นก็ได้นะพี่น้องนะหรือว่าสิผ่านทางแอดมินนี่ก็ได้นะครับอ่าถ้าจะได้สูตรเพิ่นมาบ่บ่ได้แพงพี่น้องบ่ได้แพงเพียงแต่เป็นค่าส่งค่าหยังหยังประมาณนี้นะครับ ค่าส่งแอดก็ อ่า สิประสานให้นะพี่น้องเนาะนะครับถ้า ถ้าว่าท่านใดนะครับจะอยากได้แนวทางนะครับจะได้สูตรของเพิ่นนะครับ ของอาจารย์สิงห์ เนาะพี่น้อง เพิ่นมีสูตรก็หลายสูตรอยู่นะครับสูตรโอ้สูตรใส่ได้ตลอดชีพพุ่นเด้ นะแต่ว่าก็อ้าวก็ ผ่านแอดมินก็ได้เด้พี่น้องเนาะนะครับหาว่าจะได้เนาะหาว่าบ่จะได้ก็หรือว่าโอ้ยเบิ่งของเจ้านี่แหล้วซั่นก็อ่าบ่เป็นหยังเด้พี่น้องเด้อ เบิ่งอยู่นี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะเบิ่งอยู่ในช่องเฮาก็ได้พยายามหามาให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาแต่ละงวดแต่ละ ครั้งแต่ละคราวแบบทุกๆงวดไปว่าซะต่อไปอ่า เท่าที่สิมีความสามารถเนาะพี่น้อง เอามาดูครับมาดูมาดูมาดูงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะวิ่งบนฟ้านะให้มาที่อ่าออกกำลังกายบนนะครับหกกับเจ็ดนะครับหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนก็คือห้ากับเจ็ด นะครับจะชุดให้ที่เจ็ด หกห้า นะครับ เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสองเจ็ดหกเจ็ดเอาสิมาอีกบ่พี่น้อง <laughs> เลขขำแบบเจ็ดหกเจ็ด <laughs> แน่พี่น้องอันนี้เราเลขสเตทนะพี่น้องเนาะอ่ะอากะ มันก็มาดูได้หกช่วงนี้แล้วพี่น้องหกสาม อ่าหกสองอ่าหกสามหกห้า แล้วก็ มาหกห้าอีกห้าหกอีกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มา อย่างล่ะ สี่ หก เนาะ นะครับเมื่อสีมาบอครับ จับชุดสองตัวให้มาที่หกห้ากับหกเจ็ดนะครับหกสองหกสาม กันไว้คือหกศูนย์กับหกเก้าพี่น้องกันไว้ได้พี่น้องแล้วกันไว้เพิ่นเน้นตัวใดพี่น้องตัววงกลมพี่น้องเน้นตัวไปที่หกห้าชุดรอง ชุดรองก็คือหกสองนะครับชุด ก็ เขาเรียกว่าชุดที่ว่าชุดร่อง ร่องบ่ปานใดนะร่องร่องร่องไก่จังหน่อยสินะก็หกเจ็ดกับ หกสามเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อว่าชื่นชอบแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับงวดที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างให้มาที่สี่กับเจ็ดนะครับวิ่งล่างให้มาที่สี่กับเจ็ดนะครับเอาเพิ่นให้ตัวเนาะบาดวิ่งบาดเนาะ เพิ่นเน้นไปตัวใดพี่น้อง อืมอ่ะ บ่ได้วงให้สละสี่กับเจ็ด ไหนๆพ่อพ่อพ่อเอาขอโทรศัพท์ไปนึงเอาไปนึง เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อแป๊บนึง ขอมูลผมเขียนผิดบ่ที่จังไดครับ เอาใส่นอกบาทเนาะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อ๋อมันบ่ได้วงอีหลีอะ ไม่ได้วงจริงๆนะครับไม่ได้วงไม่ได้วงไปนะครับ <coughs> ตามนี้เลยพี่น้องเนาะ สำหรับสองตัวลงล่างพี่น้อง บ่คักปานใดพี่น้อง บ่แกง แบบสองตัวลงล่างให้มาที่สี่กับเจ็ดนะพี่น้องสี่กับเจ็ดเอาคือบ่แกงที่พี่น้องขออนุญาตเบิ่งกล้องไม้กันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่แกงโพดไป เออขึ้นมาจังหน่อยมาโอ้ยมั่วโพดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ที่ใส่เนาะ อ่ากระดาษ อ่า พอเห็นพี่น้องอ่ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตามนี้นะครับสำหรับ อ่าสองตัวลงล่างให้มาที่สี่กับเจ็ดพี่น้องจับชุดได้ที่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสองสี่หนึ่งนะครับกันไว้เจ็ดห้ากับสี่ห้าได้พี่น้องอาจารย์สิงห์นะพี่น้องอ่าเด่นตัวไหนเด่นเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสี่ศูนย์นี่ก็ร่องร่องจะน้อยแล้วพี่น้อง อ่าสี่หนึ่งก็เป็นชุดรองนะครับกันคือสี่ห้ากับเจ็ดห้าพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์นะพี่น้องเนาะครับแคปหน้าจอไปพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์ชื่นชอบก็จัดคัดกระพานให้พี่น้องเด้อนะครับเป็นเพียงแนวทางเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะพี่น้องเนาะ คิดคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเท่านั้นนะครับ อ่า คือผิดบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะอ่าจะได้กะ ทางช่องเขาก็พยายามนะครับสิหาแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับมาให้พี่น้องเขาได้พิจารณาทุกๆงวด นะพี่น้องเนาะอาจารย์ได้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่า อ่าท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้นำนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆจากทางช่องเฮาอัพ ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าตามนี้เลยพี่น้อง ตามนี้ตามนี้นะพี่น้องเนาะหากว่าอาจารย์ท่านใดนะพี่น้องอาจารย์ท่านใดนะครับอยาก แบ่งปันข้อมูลอยากมอบความปรารถนาดีได้พี่น้องเด้อแล้วก็ยินดีนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไปข้างต้นนะครับขึ้นไปข้างต้นนะพี่น้องเนาะอ่า หากว่าอยากแบ่งปันแนวทางอยากแบ่งปันข้อมูลอยากแบ่งปันความปรารถนาดีว่าสันต่อไปอยากให้พี่น้องเฮารวยนำกันหลายๆคู่หลายๆคนขึ้นนะพี่น้องเนาะก็ยินดีนะครับยินดีเป็นสื่อกลางยินดีเป็นสะพานอ่าเชื่อมระหว่าง อ่าพี่ระหว่างน้องกับอาจารย์แต่ละอาจารย์นะครับบ่ว่าสิเป็นเลขฝันหรือว่าเลขคำนวณหรือว่าเลขสูตร อ่าหรือว่าเลขครูบาอาจารย์มาทั้งใดก็ยาพี่น้องเนาะหากว่ามีความปรารถนาดีอยากแบ่งปันก็ยินดีได้พี่น้องเด้ออ่าตามข้อมูลหรือว่าใต้คลิปมาก็ได้ครับพี่น้องอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้นะครับ อ่ามาเบิ่งเราสุดท้ายกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์งวดวันที่อ่าหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอกันเอาไปกันแล้วกันนะครับ อ่าวิ่งบนเจ็ดหกกับเจ็ดนะครับเด่นไปที่หกนะครับจับชุดที่ เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามเจ็ด หกสองเจ็ดหกเจ็ดนะครับ อ่าสองตัวหกห้าหกสองหกเจ็ดหกสาม อ่าหลักร้อยห้ากับเจ็ดนะครับ ห้านี่เพิ่นบ่เน้นนะครับบ่เขารับผมเพิ่นผมก็บ่ได้สังเกตปานใด <laughs> นะครับอ่าหกศูนย์หกเก้านะครับกันไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายอ่าล่างพี่น้อง สี่กับเจ็ดนะครับ เด่นซ้ำๆกันนะครับเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับเจ็ดสองเด่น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 มากๆสำหรับเพิ่นนะพี่น้องเนาะแล้วก็สี่หนึ่งนะครับกันไว้กับสี่ห้ากับสี่เจ็ดนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ทางแอดมินนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะครับอาจารย์ก่อนโอ้ยอาจารย์ สิงห์นะพี่น้องเนาะขอบคุณ เจ้าของข้อมูล นะครับ ทุกๆอาจารย์ก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณพี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ผู้เบิ่งจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ